สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ Honey นะครับผม เซิร์ฟเนี่ยจะเป็นแนว Honey นะ ผมไม่เคยเล่นเหมือนกัน มันเป็นสมัยก่อน ก็โปรโมชั่นของเซิร์ฟนะครับประมาณนี้เลย เติม ห้าสิบ บาทเนี่ยก็จะได้เป็นเซตห้าสิบนะครับหนึ่งเซต แล้วก็เติม สามร้อย มันจะข้ามไป สามร้อย เลยนะ ก็ได้ สามร้อย หนึ่งเซตนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ตัวละครเนี่ยจะมี สอง ตัวก็คือตัว ห้าสิบ บาท กับตัว สามร้อย บาทนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ส่วนไอเทมฟาร์มบอสเนี่ยก็จะมีอยู่ตั้งแต่เลเวลหนึ่งยันเลเวลเลเวลห้าเลยนะครับ ประมาณนี้นะ ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เดี๋ยวเราไปฟาร์มให้ดูกันด้วย แล้วก็ไอเทมในกล่องก็จะมีตัวละครอยู่นะครับ ก็ใส่ฟรีอยู่ได้ เอาง่ายๆ ประมาณนี้ ไปเดี๋ยวเราไปรับชม อยู่ในเซิร์ฟฟาร์มบอสกันแล้วนะครับผม ก็จะมีอยู่สองเซิร์ฟนะ เราก็มาฟาร์ม เราวิ่งตรงมานะครับ แล้วก็วิ่งจากตรงเนี้ย ตอนแรกจะเกิดตรงนู้นนะครับ เผื่อใครยังไม่รู้นะ พูดเล่นใหม่ เราจะเกิดตรงนู้น แล้วก็วิ่งมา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  ขึ้นมาเลย ประมาณนี้นะ แล้วเข้าไปฟาร์มกัน คนก็ยังไม่มีนะครับ มีนิดหน่อยนะ เราก็ฟาร์มฟาร์มไป แล้วเราค่อยไปยิงกัน สำหรับพวกสายฟรีอ่ะ เราก็ฟาร์มไปดูกันก่อน ไปรัวจ้า อุ้ย แล้วเมื่อไหร่มันจะตายวะ ไม่มีเลือดบอก บอสบักบอสนี่ ไม่เลือดบอสเป็นงั้น ผมไม่แน่ใจว่ะว่า อุ้ย ว่าเลือดบอสมันบั๊กหรือเปล่านะครับ ยิงไปก่อนแล้วกันเนาะ ตัดไปตอนยิงเสร็จแล้วกัน ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ก็เลือดมันก็บั๊กๆนิดหน่อยละ ก็ได้เป็นเวลสามเวลสอง ได้สามร้อยถึกเท่าไหร่วะ ได้ damage เก้า อันนี้ damage เจ็ด โอ้ย ได้อยู่ อุ้ย เดี๋ยวนะ สามร้อยนะครับ damage เก้านะ แต่ว่าเวลแค่เวลสามนะ damage ต้อง ต้อง ต้องแปดนะ ต่างกันหนึ่งก็จริงแต่ว่า แต่ก็แบบไม่เกินใจกันอะนึกออกปะ เฮ้ย หรือว่าเมื่อกี้เป็น เป็นแค่บอสกากๆวะ อันนี้มันดูถึก เอ้ย ไม่ ไม่ถึกมากวะเนี่ย อ๋อ บอสตัวนี้จะเป็นพวกกล่อง อันนี้ปะ อ๋อ อันนี้เป็นเซตห้าสิบ เป็นหก เฮ้ยผมดวงดีนะเนี่ย ประมาณนี้แล้วกันทุกคน เดี๋ยวเราไปยิงกันเดี๋ยวไป let's go มานะครับทุกคน เราก็เปิดคลิปกันเลยดีกว่า คนก็เหลือคนเดียวตอนนี้ น่าจะมีคนเล่นอยู่นี่
พอตัวอยู่อ่ะ
ชิ้นเนี่ยมาละ
กากอ่ะ
เว้ย ปากดีด้วย เอาไปสักนิดนึง หายไปละ น่าอยู่ อืมมาลูก อืมชั้นแรก ผมไม่รู้ damage ว่ะ แต่ผมยิงไปเยอะ โอ้โห แค่เนี้ย <laughs> โอเค กูนึกว่าปากดีแล้วจะโหด <laughs> โทษโทษโทษ ก็สามร้อยแตก ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเขาแจกอะไรบ้างนะ เขาไม่ได้บอกรายละเอียดมา ก็ประมาณนี้ละมั้ง ดีมาก คนก็เพิ่งเปิดใหม่นะ มันเลยคนน้อยนะครับ อย่าไปซีเรียสนะ แต่เมื่อกี้มีอีกคนหนึ่งอ่ะ เขาน่าอยู่เซิร์ฟฟาร์ม น่าจะหลุดอยู่มั้งครับ ก็มาดูแนวให้ดูนะ มาแบบโปรโมทแนวให้ดู เผื่อจะแบบอยากเล่นกันอะไรนะแนวฮันแน่ แต่ผมเห็นแบบคนเรียกร้องที่จะเปิดอยู่นะครับ แนวฮันแน่แหละ เราก็เขามันสนุกกันดี เต๊ดเต๊ดออกมาแล้ว ไอ้หนุ่ม อ่า นั่นแหละ ผมจะไม่เล่นโดดดักนะครับ มันน่าเกลียด มีแค่สองคนเล่นสนุกสนุกเลย ครับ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  มา มีเปิดจุดอะ มันจะได้ไม่กลัว ไหนละ ไม่ใช่มันเอาเซตฟาร์มมาตบกูนะเวลห้าอะไรเงี้ย ไปไหนแล้ว เอ้า นี่เล่นลิ้น น่าจะแดงๆปะ
กูอยู่บันไดแดงครับป้วน
โอเค เออ
สัตว์
โหตกเลย น่าจะเป็นฟอร์มไฟรุ่นครับ ฟอร์มไฟรุ่นไฟเอ็ม เราไม่ซีเรียส เรามาเล่นชิวๆ ถ้าเรามันโดดมา ผมค่อยปั๊มยาเล่น เฮ้ย อยากขึ้นไปบนนั้นว่ะ แปลก แล้วผมต้องขึ้นดาดฟ้าเหรอวะ เอาดี เกลียดขึ้นนะ ไปก็ตาย รอมันโดดมาแล้วกันเนาะ
ขึ้นมายังอ่ะ ขึ้นมายังขึ้นมายังขึ้นมายัง
ไปทำไม ไปก็ตายดิ
มึงก็ขึ้นมาดิไอ้เสี่ยวไอ้ควยมึงไม่ขึ้นมาแล้วกูจะได้เล่นกับมึงเป้า
โอ้ย ผมเริ่มรำคาญไปแล้วนะ
ไอ้เหี้ยกาก
ไม่เป็นไร
เหี้ย
ถือว่าฟังหมาบ่นๆไปนะ <laughs> ตัดไปตอนเล่นเลยดีกว่าผมว่า เอ้ยเดี๋ยวขึ้นขึ้นเลย จบจบ
ก็มาครับไม่เสี่ยวไอ้ควายเหี้ยกากไอ้เหี้ยหมา
ช่างหัวแม่มัน เอาเข้าไป
ไอ้ควายมึงก็ทำดีมึงก็ได้แค่แคมป์อ่ะไอ้ควายไอ้เหี้ยกากไอ้ควาย
มาไอ้ลูกหมู
งอไม่ได้เฮีย
ไอ้ลูกหมู มาเร็ว ลูกหมู คิดว่าผมจะตายปะ เดียวไม่น่าตายหรอก รอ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 ครับ เอาเลยกัน มา มาโดดไหม <laughs> เดี๋ยวเป็นหมูเป็นหมาเลย <laughs> โคตรกากอ่ะ <laughs> ขออภัยนะครับที่ด่ามัน มันปากเยอะแล้วนึกว่าจะเก่งนะ โอ้อะไรวะเจอแต่เจอผมเจอเด็กปากดีสามเซิร์ฟติดแล้วเนี่ย ที่โปรโมทมานะครับ แย่ว่ะ ไม่มีของชัวร์เดินมาอย่างเงี้ย
หรอหรอพี่พี่ชาย
นั่นไง กูว่าแล้ว
หรอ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 
ว่าแล้ว โหลพี่ชายนะสุดท้ายจบด้วยไอ้ที่เหมือนเซิร์ฟที่แล้วเลยเซิร์ฟที่แล้วผมเล่นอะ
พี่ขอของได้ป่ะพี่ผมมีของให้แล้วพี่
นั่นไง
ได้ไหมได้ไหมผมขอของขอของโอเคครับครับพี่
ปากโคตรแซ่บ ปากอย่างแซ่บ ครับขอบคุณครับพี่น่ารักเกิน
ดูน่ารักเกินพี่ทำไมพี่ไม่ตายพี่โหดจัง
เอาห้าสิบไปเล่นนะลูก
เป็นเจ็ดห้าสิบได้ปะล่ะ
มาเดหาสิบก็ได้
ขอแค่นั้นแห้ละ ของขำมันมัน
มาเด ห้าสิบไหวชิว ไม่ไม่เกินใจมาตรงนี้เลยก็ได้นะ เลยก็ได้
เล่นเป็นไรอ่ะ
ห้าสิบ มาสิ เอ้า โอ้อะไรวะ ทำไมห้าสิบมันถึงจังวะ แต่ผมลองปั๊มยาตีนบ้างนะ โอ้ยยังไม่โดน อันนี้ว่าจะถึกไป เฮ้ยยิงไม่โดน อะไรวะยิงยากจังวะ
ใครท้าทายอำนาจมืดกูอะโดนทุกคนอะ
<laughs> โอ้ย ชิวมากแม่แต่เซตห้าสิบมันดูบวกบวกกันนานนะครับ เพราะปืนมัน damage น้อยเปล่าวะ เซตห้าสิบอาจจะถึก เท่าไหร่ก็อะไรนะเอ่อฮะเจ็ดสี่ ทำไมมันดูต่างกันเยอะจังวะ คลิปนี้ฟังผมบ่นๆไปแล้วกันนะทุกคน เอ้ย อะไรไม่ได้อะ มาเลยมาเลยอีกสักตานะครับผมก็ ปิดคลิปแล้ว หรือว่าแบบมารีวิวแนวกันคนไม่มีจริงๆนะครับ ผมว่าปืน damage น้อยแหละผมว่า มาเลยมาเลย อ่ะอ่ะอ่ะมามามา มา เออมา
ไม่เก็บของนะ
เออ เขาจะไปแล้วเนี่ยไม่เก็บหรอกของอ่ะ
กูไม่เอาแล้วไอ้เหี้ยเก่งเกินไม่สัส
<laughs> ก็มานี้นะครับทุกคนขอโทษที่แบบคำยงคำหยาบด้วยนะ อารมณ์ในเกมนะก็ฝากติดตามฝากกดไลค์ด้วยนะครับไว้จะเป็นคลิปอะไรต่อไปไว้เจอกันคลิปหน้าครับ